สวัสดีค่ะ ช่องคุณยายค่ะ คลิปนี้คุณยายมาทำคลิปแบ่งปัน คลิปสุดท้ายของอาทิตย์นี้นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้คุณยายต้องแพ็คน้องส่งลูกค้า คุณยายส่งวันศุกร์นะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนสนใจ โทรแอดไลน์หาคุณยายเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ ค่าส่งเหมาเหมาเจ็ดสิบบาทแพ็คใส่ตะกร้าส่งไปรษณีย์เอสนะคะ คุณยายมีแต่ระบบโอนนะคะ วันนี้คุณยายเอาบอนในตู้มาแบ่งปันนะคะ คลิปสุดท้ายของอาทิตย์นี้นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้คุณยายต้องแพ็คแล้วท่านผู้ชมลูกค้าท่านไหนสั่งคุณยาย จองคุณยายไว้ ไลน์บอกคุณยายด้วยนะคะ ว่ารับต้นไหนคุณยายจะได้เอาน้องออกจากตู้มาพักไว้ก่อน เพราะพรุ่งนี้คุณยายต้องแพ็คน้องแล้วนะคะ น้องจะได้ปรับสภาพ น้องจะได้ไม่ใบเหี่ยวเฉาตอนเวลาออกมาแพ็คนะคะ นี่นะคะบอนสีของคุณยาย เดี๋ยววันนี้คุณยายมาแบ่งปัน ชุดไซส์ตั้งแม่นะคะ ไซส์ในกระถางหกกระถางห้าจุดห้าต้นนี้นะคะ สาวนครชัยศรีนะคะ น้องไซส์ขนาดนี้นะคะ อยู่ในกระถางหกนะคะ ใบน้องสวยมากนะคะเนี่ย นี่นะคะ ต้นนี้สองร้อยบาทนะคะ น้องด่างสวยมากเลยนะคะเนี่ย นี่นะคะสองร้อยบาท แล้วต้นนี้ก็สาวนครชัยศรีนะคะ แต่ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าแผงอีกหน้าหนึ่งนะคะ ด่างชมพูด่างเหลืองนะคะ นี่นะคะสองร้อยบาท สาวนครชัยศรี มีด่าง มีด่างหลายสีแล้วก็เป็นด่างแบบหินอ่อน ด่างเหลืองด่างขาว ด่างชมพู ด่างเหลือง ด่างขาวนะคะนี่ แล้วก็ต้นนี้ณเมืองนนท์นะคะ ณเมืองนนท์หลอดใหม่น้องก็มาแล้วนะคะนี่ ต้นนี้สองร้อยบาทคุณยายเอาเชือกผูกไว้เพราะว่าเอาออกมาจากตู้ตอนน้องต้นสูงแล้วเนี่ย ณเมืองนนท์ต้นนี้สองร้อยบาท แล้วก็ต้นนี้หลวงตาเมืองนะคะ นี่นะคะอยู่ในกระถางหกนะคะ ต้นสูงแล้วนะคะเนี่ย หลวงตาเมืองด่างทุกใบนะคะ ต้นนี้สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ หลวงตาเมือง นี่นะคะ แล้วก็ต้นนี้ กิตติมาศเจนจีลานะคะ อยู่ในไซส์กระถางหกนะคะ น้องเป็นบอนป้ายนะคะเนี่ย ต้นนี้สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่นะคะ กิตติมาศเจนจีรา แล้วมาดูต้นนี้นะคะ ต้นนี้เป็น อันนี้อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า หรือ ห้าจุดเจ็ด เนี่ย เป็นลูกไม้นะคะเนี่ย ต้นนี้คุณยายเอฟมาตั้งแต่เล็กๆ แล้วเป็นลูกไม้ด่างชมพูด่างเหลืองนะคะเนี่ย นี่นะคะ ต้นนี้สามร้อยห้าสิบบาทนะคะนี่ลูกไม้ แต่จริงๆอ่ะคุณยายเอฟมาแพงกว่านี้อีกตอนเด็กๆเนี่ย นี่นะคะ แต่คุณยายแบ่งให้สามร้อยห้าสิบนะคะ ท่านผู้ชมท่านไหนสนใจอยากได้ลูกไม้นะคะ แล้วก็ต้นนี้เพชรมาลินนะคะนี่ เป็นบอนป้ายที่สวยนะคะเนี่ยบอนป้าย บอนกัดสีหรืออะไรก็ไม่รู้ นี่นะคะ โตแล้วนะคะ เพชรมาลิน นี่นะคะ ต้นนี้สี่ร้อยนะคะ เพชรมาลินน้องไซส์โตแล้วนะคะ น้องสวยมากนะคะเนี่ย เพชรมาลิน ต้นนี้สี่ร้อยนะคะ ท่านผู้ชมท่านไหนสนใจโทรแอดไลน์หาคุณยายนะคะ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ แพ็คใส่ตะกร้าส่งไปรษณีย์เอสนะคะ ต้นนี้กำปั่นทอง อยู่ในไซส์กระถางหกนะคะ ต้นนี้ร้อยห้าสิบบาท แล้วต้นนี้เกอิชานะคะ เกอิชาไม้ใหม่นะคะ น้องมีหลายสีมาก ต้นนี้สามร้อยห้าสิบ อันนี้เนตรนาลี ไม่รู้ลูกค้าจะเอฟของคุณยายหรือเปล่า ไม่แจ้งให้คุณยายทราบเลย นี่นะคะ เดี๋ยวไปดูอีกตู้หนึ่งแพ็คส่ง ส่งวันศุกร์นะคะ พรุ่งนี้คุณยายก็แพ็คแล้ว ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนสนใจ โทรแอดไลน์หาคุณยายวันนี้เลยนะคะ คุณยายจะได้เอาน้องออกจากตู้ ต้นนี้รักเอยนะคะ น้องมีหลายสีแต่ว่าน้องไฟขนาดนี้นะคะ อยู่ในกระถางหกนะคะ ร้อยห้าสิบบาทนะคะ รักเอย แล้วก็มณีล้อมเพชร นี่นะคะ อยู่ในไซส์กระถางหกนะคะ ต้นนี้ร้อยห้าสิบบาทนะคะ อยู่ในกระถางหก แพ็คใส่ตะกร้าส่งไปรษณีย์เอสนะคะ ค่าส่งเหมาเจ็ดสิบบาท แล้วก็ณเมืองนนท์นะคะนี่ หน้าสวยนะคะ ต้นนี้สองร้อยบาทอยู่ในกระถางหก นี่ก็มณีล้อมเพชรนะคะ อยู่ในไซส์กระถางหกนะคะ ร้อยห้าสิบบาท นี่นะคะบอนสีของคุณยายรอให้น้องโตก่อนเนี่ย น้องยังเล็กอยู่ น้องยังทรงไม่สวย รอให้น้องทรงสวยๆก่อน เดี๋ยวคุณยายมาแบ่งปัน คลิปนี้คุณยายก็ขอจบไปก่อน มีความสุข สนุกกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ สนใจต้นไหนโทรแอดไลน์หาคุณยาย พรุ่งนี้คุณยายแพ็คแล้วนะคะ คุณยายส่งวันศุกร์ มีแต่ระบบโอนนะคะ สวัสดีค่ะ